นี้จะไม่มีนะครับ นะ สอง ห้ามไว้หนวด ไว้เครา เจาะหูหรือลิ้น มีใครเจาะหูไหมครับผู้ชาย ยกมือหน่อย มีไหมครับยกมือ แสดงตัวหน่อยครับใครเจาะหู นะครับผู้หญิงเจาะได้นะครับแต่ไม่ใส่ต่างหูนะครับ ข้อที่สาม ห้าม ดัดผมซอยผม หรือไว้ยาวกว่าที่ระเบียบกำหนดผู้หญิงนะครับไว้ไม่เกิน กลางหลังอยู่ตรงกลางหลังพอดีนะครับนะ เรื่องของทรงผมนะครับ ห้าม ไว้เล็บ อันนี้เจอบ่อย เล็บยาวแต่งเล็บ ทาเล็บหรือใช้เครื่องสำอางนะครับผู้หญิงจะชอบแต่งเล็บนั่นเองนะครับ อันนี้จะไม่มีนะครับก็ ได้คุยกันไว้แล้วว่าเราจะมีการตรวจ ทุกเดือนก็จะกำหนดมาว่าในเดือนนี้ กำหนดว่าเป็นวันที่เท่าไหร่นะครับนะ ห้ามใช้เครื่องประดับต่างๆยกเว้น นาฬิกาข้อมือ นะครับ ห้าม ทาปากเขียนคิ้วแต่งหน้า หรือใช้สิ่งแปลกปลอมเพื่อการเสริมสวยอะไรล่ะสิ่งแปลกปลอม มาสคาร่าไอ้ปัดแก้มแดงอ่าอะไรปัดคิ้ว นะครับแต่งอะไรเม็ดประกายตรงแก้มนะครับ ทาปาก ห้ามก็ไม่ได้แล้วครับ เจอบ่อย ตอนเช้ามาโรงเรียน มาแบบสภาพไม่ตื่นพอตอนเย็นกลับบ้านนี่สวยกันทุกคน ไม่ว่าจะผู้ชาย บางคน นะครับแต่งหน้านะครับอนุญาตให้ทาแป้งได้นะครับ นะทาแป้งได้ ไม่ใช่แป้งพับนะแป้งฝุ่นปกตินะครับ อ่ะต่อมา นักเรียนหญิงควรใส่เสื้อซับใน นะครับไม่ไม่ใช่ว่าใส่ชุดชั้นในเสร็จแล้วก็ชุดนักเรียนนะครับเราจะต้องมี เสื้อซับในด้วยนะครับนะเป็นสี ขาวสวมทับเสื้อชั้นในธรรมดาอีกชั้นหนึ่งนะครับ ส่วนม.ปลายทั้งผู้หญิงและผู้ชายการแต่งกายจะต้องเอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงถูกไหมครับผู้หญิงแต่ถ้าม.ต้นก็คือเราปล่อยใช่ไหมครับอ่าส่วนม.ปลายเราจะต้องเอาเสื้อเข้าข้างในกางเกงและกระโปรงนะครับนะอันนี้ไม่ควร ปล่อยชายเสื้อนะครับออกนอกกางเกงและกระโปรงนะครับ อ่า ต่อไป ต้องแต่งกายให้สุภาพและไม่ควรใช้เครื่องแต่งกายที่ราคาแพงเกินไปก็คงไม่มีนะครับเพราะว่าเราต้องชุดนักเรียนด้วยกันอยู่แล้วนะครับอ่ะ ต่อไปข้อที่สิบห้ามนักเรียนปัก ปะ หรือติดสติกเกอร์ นะครับที่ส่วนใดส่วนหนึ่งของเครื่องแบบ ยกเว้นเราปะที่เราปักที่อ่าเป็นชื่อของเรา นะครับเลขประจำตัว ตัวย่อ ของโรงเรียนนะครับจุดนะครับ นะ ห้ามสวมเสื้อเครื่องแบบของผู้อื่น นะครับหรือผู้อื่นมาสวมเป็นของตน ทำไมครับ เราจะได้ตรวจสอบนักเรียนได้ถูกต้องนะครับบางคนก็ไปเอาเสื้อพี่นะครับใส่ได้นะครับแต่นักเรียนจะต้อง แก้ไขชื่อให้ถูกต้องนะครับ อ่ะ ต่อไป เรื่องสำคัญทรงผมนักเรียน นักเรียนชาย นะครับ รองทรง ห้ามปล่อยผมนะครับไม่ปล่อยผมนะครับ ด้านข้างด้านหลังจะต้องสั้นนะครับ นะ อันนี้อันนี้ให้ดูตัวอย่างก่อนนะเดี๋ยวจะมาพูดรายละเอียดนะครับอันนี้คือตัวอย่างของทรงผม ที่ถูกต้องนะครับและเป็นไปตามความเหมาะสม เมื่อเช้าเห็นหลายคนผู้ชาย มาแบบ อะไรนะ ภาษาเขมรเรียกว่าสะเบาะเมินน่ะ รู้จักไหม เออ นะครับ อ่ะ ผู้หญิง แบบไหนนี่คือตัวอย่าง มอต้นนะ มอปลายก็เช่นเดียวกันนะครับถ้าไว้สั้น ไม่เกินคาง นะครับด้านข้างและด้านหลังต้องเสมอกัน นะครับเสมอกัน ไว้ผมยาว รวบนะครับให้เรียบร้อยแล้วก็ติดโบของ โรงเรียน นะครับ สีอะไรครับ มีสีอะไรบ้างของโรงเรียนมีสีอะไรบ้าง สีดำ สีน้ำเงิน นะครับติดให้เรียบร้อยนะครับบางคนโอ้ตุ๊กตาใหญ่เบ้อมาก็มี นะครับ บางคนก็ไม่รวบคอยมารวบที่โรงเรียนนะครับนะข้างนอกนักเรียนแต่งกายให้เหมาะสมนะครับนะคนภายนอกเขาจะได้เห็นว่าโอ้โรงเรียนนักเรียนโรงเรียนประสาทแต่งตัวเรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูนักเรียนชายจะไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ยาวด้านข้าง ด้านหลังต้องยาวไม่เลยตีนผมนะครับ ด้านหน้าและกลางศีรษะให้เป็นไปตามความเหมาะสม และความเรียบร้อยกับสภาพการเป็นนักเรียน ไม่ใช่ว่าด้านข้างสั้น ข้างบนยาวนะครับนะเอาสักประมาณไม่เกินสิบเซนนะครับ ไม่เกินสิบเซนมันจะได้ดูดีนะครับ แต่รอดอครับ หมดสิทธิ์นะรอดอหมดสิทธิ์นะครับ นักเรียนหญิงไว้ผมสั้นหรือยาวก็ได้ กรณีไว้ผมสั้นจะต้องตัดให้สั้นระดับคางตัดตรงปลายผมด้านข้างและด้านหลังต้องเสมอกันนะครับ กรณีไว้ผมยาวนะครับ ความยาวเป็นไปตามความเหมาะสมและต้องรวบผมให้เรียบร้อยด้วยโบสีน้ำเงินหรือสีดำตามรูปแบบที่โรงเรียนกำหนด โดยอนุโลมให้ถักเปียได้นะครับ ถักเปียได้แค่หนึ่งเส้น เส้นใหญ่นะ ไม่ใช่สองเส้นเป็นอออกมาคู่นะ อันเดียวนะครับ แล้วก็ผูกโบติดโบให้เรียบร้อยนะครับอ่ะข้อห้าม ข้อห้ามนะครับ ข้อห้ามที่เราจะต้องปฏิบัตินะครับ นักเรียนห้ามทำอะไรบ้าง ไว้ผมหน้าม้า ใครไว้อยู่ มีเวลาไปแก้นะครับ ครูจะให้เวลาหนึ่งเดือนนะครับ ตั้งแต่เปิดเทอมมานะห้ามดัดผม แต่งทรงผมทาน้ำมันเจลครีมนะครับ ห้ามย้อมสีผมที่ผิดไปจากเดิม สงกรานต์ไปทำสีแดงมายังไม่ได้แก้ ก็มีโอกาสนะครับ ให้โอกาสก่อนเปิดเทอมนะครับ ไปดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับ แล้วทีมงานงานปกครองงานกิจการจะตรวจอีกทีหนึ่งนะครับผู้ชายไว้หนวดไว้เคราเมื่อเช้าเจอนะครับ เดินดูรอบหนึ่งแล้ว ตอนที่อยู่หน้าเสาธงเจอหลายคนเลยครับ ทั้งผมยาวทั้งไว้หนวดไว้เครานะครับ บอกว่ายังไม่ได้ไปตัดผมอ่ะก็ได้ ว่ากล่าวตักเตือนไปเล็กน้อยนะครับอ่ะทีนี้ มาดูต่อไปชุดนักเรียนเนาะ นะครับอันนี้ม.ปลายนะครับ เราคงรู้ดีนะครับประเด็นปัญหาอยู่ตรงไหนครับ ถุงเท้าใช่ไหมครับ ที่เป็นปัญหามากเลย ตามระเบียบคือ ผู้ชายถุงเท้าสี สีอะไรครับ สีน้ำตาล สามารถพับข้อต้องพับข้อได้ ไม่เกินหนึ่งนิ้ว ผู้หญิง ถุงเท้าสี สีอะไรครับ สีขาว นะครับพับ ต้องไม่เกินหนึ่งนิ้วเช่นเดียวกัน แล้วพื้นสีดำได้ไหมสีเทาได้ไหม อนุโลมครับเพราะว่าเราต้องถอดรองเท้า เข้าไปเรียนนะครับดังนั้นอนุโลม พอใส่รองเท้าแล้วมันปิดเห็นแต่ถุงเท้าสีขาวได้นะครับ นะ อ่ะต่อไป นักเรียนเจอบ่อยครับครูเซ็นให้เยอะมากเลยครับคะแนนความประพฤติ มาสายโดนไปกี่ครั้ง สายกี่ครั้งโดนไปกี่คะแนนอันนี้นักเรียนคงทราบดีนะครับว่า จะต้องดำเนินการอย่างไรอ่ะเรื่องของคะแนนความประพฤติมีข้อห้ามต่างๆนะครับ เมื่อ นักเรียนกระทำความผิดกี่ครั้งกี่ครั้งครูจะประกาศผลทุกหนึ่งเดือน นักเรียนรู้ผลของตัวเองสามารถดำเนินการแก้ไข ให้เสร็จสิ้นในแต่ละเดือนแต่ละเดือนได้อ่ะเดี๋ยวครูจะให้ดูระเบียบแป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะมองเห็นนะครับ มาสายโดยไม่มีเหตุอันควร นะครับก็ตักเตือนหักคะแนนนะครับ แต่งกายผิดระเบียบไม่เข้าแถวเคารพธงชาติทรงผมผิดระเบียบ นะครับ นะ อันนี้เป็นเรื่องของ พฤติกรรมด้านลบ นะครับ ส่วนใหญ่ที่เจอ ที่ เมื่อภาคเรียนที่แล้วเมื่อปีการศึกษาที่แล้วนะครับเราแค่สายอย่างเดียวแต่ปีนี้นะครับ เอาตามระเบียบ นะครับตามระเบียบนะทุกที่มีระเบียบข้อบังคับนะครับนะ ไปที่ไหนก็มีระเบียบเช่นเดียวกันนะครับอ่ะ ครูจะไปพูดถึงเรื่อง ร้ายแรงนะครับ ยาเสพติด นะครับยาเสพติด ปีนี้ขอเอาเป็นจริงจังนะครับ ห้องนี้ใน หอประชุมนี้มีใคร สูบบุหรี่ไหมครับยกมือ กล้าแสดงตนนะครับ ถ้า ในภาคเรียนนี้ครูจะขอรายชื่อทั้งหมดเลยนะครับ ที่ มีพฤติกรรมแบบนี้นะครับทั้งบุหรี่ไฟฟ้าทั้ง บุหรี่ กัญชา นะครับ ถ้านักเรียน มาแสดงตน นะครับเข้าสู่กระบวนการ นะครับจะไม่มีความผิดนะครับแต่ถ้าจับได้เมื่อไหร่นะครับ เอาตามกฎหมายที่กำหนดนะครับ เนาะเพราะว่าเรามีกฎเกณฑ์นะครับ อ่ะ อีกเรื่องหนึ่ง เรื่องของ การทะเลาะวิวาทนะครับเราอยู่โรงเรียนเดียวกัน ไม่น่าจะมีนะครับ ทุกคนเป็นพี่น้องเลือด แสดขาวด้วยกันนะครับ ถ้ามี นะครับก็ จะดำเนินการตามขั้นตอน นะครับ นะตามขั้นตอน อ่ะ ด้านบวก ด้านบวก นะครับ ให้ข้อมูลการกระทำความผิดต่างๆของนักเรียนที่เป็นประโยชน์ต่อโรงเรียน เก็บสิ่งของได้นะครับเก็บเงินได้ นักเรียนไปแจ้งชื่อครับ ว่าชื่ออะไรนะครับเรามีคะแนนบวกให้นะครับ อุทิศตนเสียสละช่วยงานของโรงเรียนของครู จนเป็นที่ยอมรับ อ่ะนะครับ บวกสิบคะแนน อ่ะมีอะไรอีกครับ มีการได้รับการยกย่องชมเชยจากชุมชนนะครับบริจาคโลหิตได้รางวัลนะครับเป็นหัวหน้าห้องเป็นประธานสีนะครับเรามีคะแนนบวกให้หมดนะครับ ดังนั้นพฤติกรรมที่เป็นด้านบวกด้านดีทั้งหมดนะครับ
ถ้าอย่างนั้นจะพกยา
จะมีคะแนนบวกให้
ต้องพก
นะครับ
สิบห้าเม็ดขึ้น
จะมีคะแนนบวกให้
พกยาแล้วพกสิบห้าเม็ดแบบ พกสองเม็ดไม่ได้
อ่ะต่อมา
พกสิบห้าเม็ดอย่างนี้พกพก
อ่ะเรื่องอื่นครูจะไม่พูดนะครับอ่ะทีนี้ เราจะเปิดวันไหนครับ เปิดเรียนวันไหนครับ สิบห้า พฤษภา ปกติเราเข้าแถวกี่โมง เวลา เจ็ดโมงห้าสิบ ดังนั้นเราต้องมาถึงโรงเรียนกี่โมงครับ อันนี้มองเห็นไหมครับ มองเห็นไหม อ่ะเนื่องจากนะครับ ภาคเรียนที่แล้วปีการศึกษาที่แล้วเห็นนักเรียน มาสายค่อนข้างจะเยอะนะครับ ก็เลยมีมติปรับเวลาเข้าแถวใหม่ และเชื่อว่านักเรียนจะมาเร็วขึ้นทันเวลานะครับ อ่ะมาดูช่วงเวลา เจ็ดนาฬิกาถึง เจ็ดจุดห้าศูนย์ รักษาความสะอาดในห้องเรียนในเขตพื้นที่ของตนเองเมื่อมาถึงโรงเรียนนะครับ เราจะเริ่มเปิดเพลงมีสองเพลงใช่ไหมครับเพลงสุดท้ายก็คือเพลงมาร์คโรงเรียนทุกคนเมื่อได้ยินเสียงเพลงต้องรีบเดินมา เข้าแถวนะครับจัดแถวตามจุด นัดหมายนะครับเดี๋ยววันจันทร์ครูจะนัดหมายว่าม สี่ เข้าแถวตรงไหนม หนึ่ง สอง สาม เข้าตรงไหนนะครับ ถึง เจ็ดโมงห้าสิบห้า นะครับ เราจะเริ่มทำกิจกรรมหน้าเสาธงร้องเพลงชาติก็เมื่อเวลา แปดนาฬิกา จุดศูนย์ศูนย์ นพอดี นะครับเคารพธงชาติทำกิจกรรมให้เสร็จสิ้นคุณครูที่ปรึกษาจะเช็คชื่อนักเรียน จนถึง แปดโมง แปดนาฬิกายี่สิบนาที นะครับ ใครเกินนอกจากนั้นสาย นะครับ นะถือว่าสายนะครับ และ เราจะเรียนคาบแรกในเวลา แปดนาฬิกาจุดสามศูนย์ น แปดโมงครึ่งเราจะเข้าเรียนคาบแรกดังนั้นเมื่อภาคเรียนที่แล้ว เราเข้า แปดโมงสิบห้า นี้เรามีเวลานะครับให้นักเรียนเตรียมตัวนะครับบางกิจกรรมอาจจะเสร็จ แปดโมง ยี่สิบ มันก็จะมีเวลาเดิน ไป ทำกิจกรรมนะครับแล้วก็เข้าเรียนตรงต่อเวลาแล้วเลิกล่ะเลิกเรียนกี่โมง อนุญาตให้ออกจากโรงเรียนได้ตั้งแต่ สิบห้าจุดห้าศูนย์ คาบสุดท้าย นะครับ พอดีนักเรียนเดินลงจากตึกพอดีก็สี่โมงพอดี นะครับแต่อนุญาตก็คือ สิบห้าจุดห้าศูนย์ น นะครับ ไม่มีเรียนคาบเก้านะครับท่านรอง ไม่มีเรียนคาบเก้านะครับห้อง เอส เอ็ม อี ก็เหมือนกันนะครับ อ่ะ โอเคมีเรื่องอะไรอีก อ่าวันนี้คร่าวๆนะครับเพราะว่า อ่าเวลา สิบเอ็ดจุดยี่สิบสอง นาทีแล้วมีใครสงสัย ถาม
อ่ะโอเค ช่วงต่อไปเป็นช่วง คิว แอนด์ เอ ครับ.